ของผัวกูหรือเปล่าปล่อยมานี่ของ
ของกู
ก็คือ
ผัวกูไป อยู่นี่ปล่อย
ต้อง
ของกูนี่
มานี่
ดีครับ
ค่ะ
แม่นเดียว
แม่นค่ะ
บาเปิดปากโค้ง
อ๋อขอบคุณค่ะ
พี่มาส่งของให้ใครอ่ะของผัวกูหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าฝากให้คนชื่อแนน
หนูก็ชื่อแนน
หนูก็ชื่อแนน
นะ เขาบอกแค่เสื้อขาวกางเกงดำก็แค่นั้น
ปล่อยของผัวกูหรือเปล่า
ของกูนี่
ของผัวกูไป
ก็คือ
อยู่นี่
ต้อง
ไปนี่
คุณต้องคุยกันเอาเองผมไม่รู้
หนูก็ชื่อแนนหนูก็เสื้อขาวกางเกงดำเหมือนกันน่ะ
หนูก็แนนเหมือนกันค่ะ
อันนั้นแหละครับคุณก็คุยกัน
พี่ต้องตอบหนูก่อนค่ะว่าพี่มาส่งให้ใคร
ผมไม่เกี่ยวเพราะผมมาส่งให้อย่างเดียวผมไม่เกี่ยว
พี่สรุปพี่ส่งให้ใครคะไป
ส่งพี่ก็ต้องรู้สิคะว่าพี่ต้องส่งให้ใครอ่ะ
ใช่หนูก็เสื้อขาวกางเกงดำเหมือนกันน่ะ
ผมก็บอกไปแล้ว
หนูก็แค่อยากรู้ว่าพี่ส่งให้ใครคะ
งั้นเอาคืนผมมาแล้วคุณก็ตกลงกันเองว่าใครชื่อแนน
คืนได้ไงคะก็เขาส่งฝากมาให้หนูอะค่ะหนูชื่อแนนค่ะ
เขาฝากมาให้กูของผัวกูไป
ให้กู
ไม่ต้องให้พี่มอบของให้เราแล้ว
เดี๋ยวหนูมอบให้พี่เองค่ะ
ส่งอะไรก็ไม่สำคัญเท่าส่งฝาคาราบาวทุกวันคุณอาจจะโชคดีเหมือนคุณตำราพวงมาลีเศรษฐีทองล้านคนที่ 24 ชาวจังหวัดอุบลราชธานีโชคดีดวงดีแบบนี้ก็รับไปเลยทองคำมูลค่า1 ล้านบาทเย้ บาวแดงแจกอีกแล้วบาวแดงแจกจริง
ผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านในครั้งนี้นั่นก็คือ
คุณตำราพวงมาลีครับ
ได้ทองล้านแล้วพี่ตั้งใจจะไปทำอะไรบ้าง
ก็จะเอาไปปลดหนี้ที่เหลือนะครับส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นทุนให้ลูกเงินในการส่งลูกเรียนในอนาคตเพื่อจบ ปริญญาเงี้ย จะเอาเงินไปเฮ็ดหยังเพื่อถาม
ใช้หนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เก็บเป็นทุนให้ลูกค่ะที่อยากจะทำคือทำบุญให้แม่ค่ะ
ก็คือแม่ของแฟนเสียไปแล้วนี่แม่ผมก็เริ่มจะเดินไม่ค่อยไหวแล้วเมื่อไหร่ที่แกไม่ไหวก็จะมีเงินส่วนนี้แหละที่จะช่วย พยุงในการดูแลแกด้วย ผมจะเซฟไว้ดูแลแกต่างหากอีก แล้วก็เอาไปทำสวนมะพร้าวซื้อมะพร้าวไปปลูกให้มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเวลามีผลมาแล้วก็เอาไปขายได้เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยจะขายได้ราคากว่า ราคาดีมากขอบคุณคาราบาวที่ซอยพลิกชีวิตผมครับคาราบาวจับจริงแจกจริงส่งฝาไม่ได้หลายนะครับส่งหลายมีสีหลายคุณอาจสิเป็นเศรษฐีทองล้านคือผมก็ได้จับจริงแจกจริงคุณอาจโชคดีคือผมก็เป็นได้ เออเพิ่นมาเซอร์ไพรส์แล้วนี่อยู่ตลาดเจริญศรีนี่ ตกใจเบิด อันน้องสองคนนี่เขามาเล่นละครนะไปเอาดอกลูกโป่งมาให้เอาลูกโป่งมาบัดนี้เขาก็เซอร์ไพรส์ออกมาเต็มเลยเมื่อกี้นี่